เยจะพุย จะพุยอะดาวเออจะพุยโอ้มองตรงหลังงามขนาดเลยเนาะ
แล้วดูผมเนาะมาแดงเจ็ด
เนี่ยที่ใช่ที่เราที่เราใส่นะชุดนี้นะ พุยทอให้นะคะย่าเราเป็นคนทอให้ดี นี่พุย นี่นะคะย่าเรานี่นะดูดูอันนี้คือชุดที่พุยทอให้นี่พุยจะโซยีชา อ่า
มันเพิ่งปลา
สวัสดีค่ะตอนนี้นะเรากำลังแบบทดลองจะพุ่งโยยาจะยาจะพุ่ง ไปค่ะทุกคน
ไม่เยอะเลย
วันนี้นะ เราเนี่ยมาอยู่ที่หมู่บ้านตีนตกนะคะทุกคนนี่คือบ้านย่าเรานะคะ เยจะพุย จะพุยอะดาวเออจะพุยอะดาว ก็ นี่ก็จะพาทุกคนแบบอ่ามาทัวร์หมู่บ้านดูสิ อากาศเช้าๆเนาะฝนก็แบบ ฝนตกปล่อยๆตอนนี้ก็หยุดแล้ว เมื่อคืนนี้ก็คือแบบนอนหลับสบายมากเลย ทุกคนดูสิ โอ้ นี่ ดอกไม้ ก็ แล้วก็จะบอกว่าตรงเนี้ย จะเป็นแบบ บ่อน้ำของหมู่บ้านนะคะนี่ ทุกคนดู แล้วก็ ข้างหน้านี้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราจะหันไปให้ดูนะ จะเป็นวัดนะคะ เนี่ยหมู่บ้านตีนตกนะอันนี้คือเป็นวัด วัดวัดตีนตกเนาะเนี่ยเห็นไหมอืม คือบรรยากาศเช้าๆอ่ะดีมากเลย แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณแม่และ คุณติ๋มนะคะ Say hi hello กล้อง
ฮัลโหล
มือมือเมาชา
มาสะคือแบบว่าฝนตกแบบดีขนาดอะเออ
เมาเมาเลยดิ
อืมแม่น
โอ้มองตรงหลังงามขนาดเลยเนาะ
แล้วดูผมเนาะมาแดงเจ็ดเว็บอยู่เนี่ย
เออเราไม่ติดต่อแรงขึ้นเนาะมันนี่นะ
นี่นะ อ๋อนี่คุณติ๋มก็ นี่นะคือจะบอกว่าหมอกยามเช้านะคะทุกคนเห็นไหมเอออยู่ข้างบนเนี้ย ดูดีมาก
คือแบบอากาศเย็นสบายทุกคน
เมเด
เนี่ย คือแบบจะเป็นสักมันต้องแค่ใจกับกอยนะแค่ใจกับกอยแบบบ่ แบบถ้ากล่องแค่ยังไงแบบมาเตเตธรรมชาติ
มาเลยเด เตโตเตโต
อืมกอยเตโตฮะตำบลนาคอเรืออำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า
<laughs> ก็นี่นะคือแบบบรรยากาศคือถ้าใครใส่ถ้าใครเตเตมามาเตเตอะ
มาดูเต้กับมาอังคือไกไปอยู่นอนคนเล่ โอ้ท้อเด็ถลงคูหรืออยู่ก็เก็บพักผ่อนหย่อนใจได้ถลงคูบ่เอ้ยแน่มอ มอสองมอสะ
มาซองมาซาเตเตสนใจมาได้นะคะใต้โต๊ะนะคะใต้โต๊ะเอ เป็นไงล่ะมันพี่แก
เพราะอะไรเนาะไม่สนใจนะเนาะเก้ใจหอเก้ใจเลยเกยใต้โต๊ะห่อตำบลนครเรือนะเก้ใจสิ มาเตเต
จะเดาจะเดา ขอบคุณสวงสวรรค์
จะโดนนะ
เอามาช่วงพาคุณวิเหมือนแควแย่แอร์ปอ
แย่ติ๋มแล้วอีนะกับแกรีวิวกับ
ไก
ไกเนี่ย
แควแควอันนี้คือบรรยากาศยามเช้า
เออแควแควแคว แควไม่ใช่ อายุเนาะ ทางนี้บรรยากาศบอกข้อแน่
เออบอกข้อ
รู้มันแน่อุ่นเนาะทางกิชาแน่
เมเตจะไม่มามาเตเตทางกิชา
แม่บอกใครซ้ายตักใครเคยเตเตก็กี่ไรกันนะเนาะบอกใครไปเนาะนั่งช่วย
เมเต
กูพาเนาะตะคุณเล็กเก๊นะพายเนาะใครใส่มือหมอกงมือหมอแช่ถ้าเย็นเตเนาะจะก็ใส่กี่ทองมาละ
สวยแล้วสวยแล้ว
เนี่ยหมอก็เนาะจะก็ใส่กี่ทองหน้าแน่จากใคร เอ้ยแน่เอ้ยอายุเนาะ น้อง
นอง
น้องกอยผ้าแน่
ช่วยน้อง
เออเอาอู้ดอกเกทะลงนะ มอกอ๋อเลือกเอ้ยดอก เกกับว่าแน่เอ้ยเนาะเกกับว่าอืมเอาไว้คุณเนาะกับว่าอยู่เนาะเอาไม่ทางนี้ว่าดวงดีสันติวัฒนานะก็นันดอกพ้องปลายเกกะได้ว่าติ่นตกกะมาเนาะได้เกยไม่แน่เออ
อ่าจะแปลเป็นไทยนะคะก็จะแบบประมาณว่านี่นะก็คือบรรยากาศยามเช้าใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นทะเลหมอกนะแต่ว่าตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะคะดูสิแล้วตรงนี้เนี่ย นี่นะคือวัดเมื่อก่อนเนี่ยชื่อว่าวัดดวงดีแต่ว่าเปลี่ยนเป็นชื่อวัด
ติ่นตก
แน่โอเค ก็นี่นะก็คือบรรยากาศบ้านเราใต้โตพา
ค่ะนี่ค่ะคือไฮไลท์ของบ้านเรานะคะ
ใช่
ไฮไลท์
คือบรรยากาศดีมาก
ใช่ค่ะ
อ้าวถ้าใครใส่
นะ ก็ไกพายเนาะถ้าใครใส่นี่ถ้าแก มลภาวะนอนอเอเกมลพิษเอคือแบบธรรมชาติทุกอย่างนะ
ใช่
หมอได้กับกระแสหมอได้พลองรอบข้างไว้นะหมอได้กับทะบุแขตัวไหมเนาะ
เมเด้ อ่าแปลเป็นแปลแปลนะคะแปล <laughs> เราพูดกันสองภาษาเนาะก็ประมาณว่าแบบเนี่ยก็คือ อยู่ที่นี่ใช่ไหมไม่มีมลพิษไม่มีมลภาวะก็คือสัตว์สัตว์อะไรสัตว์สิ่งต่างๆก็คืออยู่ดีกินดี
ใช่ค่ะ
ใช่ ทูโกลิโก
อืม ค่ะแล้วคือแบบเราจะหา ธรรมชาติแบบนี้ได้ที่ไหนคะถ้าไม่มาบนดอยใช่ไหมคะ
ที่บ้านเราเอง
บ้านเราค่ะตินตกค่ะตินตกค่ะ
มากันได้นะ
มากันได้นะคะมากันเยอะๆใช่ค่ะ
นี่มากันเยอะๆมาเที่ยวกันเยอะๆเดี๋ยวคือแบบ เมาเมาเต้เต้จะเดาเนาะ
หมอท้อแดกเกยเต้นตัวอยู่ล่อ
เมเดโอเค ก็ จบการรีวิวบ้าน
ตินตกค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังกินข้าวนะนี่
เพชรนะ
อันนี้
แล้วมีเบอร์นี่นะ
นี่นะทุกคนอันนี้คือย่าเรา ปู่เรานะคะพุงพุย
อ่ามีบ่มีบ่ว่าพ่อหมาหรอ
ภาษากะเหรี่ยงนะเขาเรียกว่าพุงพุยนะคะปู่ย่าตายายเขาจะเรียกพุงกับพุยเนาะ
เออาจจะได้ในท่าที่นะ มีบอกนั้นนะคือ
ตอนนี้ก็คือกำลังกินข้าวเนาะ
เอ๊ะตีเลย
อา
โอ้เราพูด
ว่า
มี่
แค่เราถูก เจอีแล้วเจอีแล้ว ไม่บอก
เฮ้ยอุ่นค่ะ
ก็ ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันย้อนแสงนะแต่ก็ไม่เป็นไรนี่คือมีกันกี่คนเนี่ยเขากำลังกินข้าวกันอยู่ อร่อยอร่อยเลย เดฟ
เฮ้ย
อุยชา
เฮ้ย
我就这，
เฮ้ยอุยชาเฮ้ย
我也就这样，
<laughs>
嗯嗯嗯嗯，我冲是啥呀？
พุ่งพุ่งกินพุ่งไทย
ยังไม่ได้ไม่ได้เลยค่ะไม่ได้ ฮะ
ก็ขอตัวกินข้าวกันนะคะ
เคยก็เนาะ เดี๋ยวทราบเนี่ย
แอร์ปอ
อืม
โอ้ยเนี่ยกะ
เราเพลงเหรอเอ้ยอีหยอ เพลงก่อนนี่
嗯，对，
อืม
อืม
有有大的。
啊，มันเล่นมันล่าง
และนี่นะคือคือแบบ นี่คือบรรยากาศของบ้านเรานะคะทุกคน ไตตุอืม ก็คือ เราจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเราอ้วนขึ้นนิดนึงนะเนี่ยดูสิ ดูแก้มดิ แก้มเยอะมากเลย
ไปขี้กันเนอะ
พูดอะไรน่าเกลียด <laughs> นี่นะคะก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะ ก็คือวันนี้ความจริงแล้วอ่ะเขาจะต้องเกี่ยวข้าวแล้วนะคะแต่ว่าเนื่องจากฝนมันตกเนาะก็เลยยังไม่ได้เกี่ยวนะเราจะพาทุกคนไปดูนาเราก่อน นี่นะหมู่บ้านตีนตกเนาะ เตตุเตตุ ก็แยนอ บาลีเขาเลยเนาะ บาลีชอยผ้าเออ จะบาลีชอยผ้า เราติดตามกันนะคะจะพาทุกคนรีแควได้ใช้
จะเพิ่มจะเพิ่มจะเพิ่ม
โอ้ สวย
เลิศ
ดู
เย็น
ดูดี
มาก
โอ้โอ้เหยียบที
เอ้ยเขาจะ
เมืองนางพัว เลเลเลนารีเตเต นาอังมีเด ทาเรดีทามิงแล อังไวอังดีอังพองกะโพอังช้างทุเย นาอังมีเดทามิงแล เยนอจะแควเนรีลังโชลังเช เมืองนางพัว อะเลเลเลแน่นอนนารี แย่จะสู้นี้ เนลายดีนาเบอร์โท สู้ใครดังตา ดีแน่กูแกกูโห นาลูชาแคลงแย่จะตาวาโท จะชูแพ้มานาตาโอดีเย่ละแก
บ๊ายบาย